เอาเลยครับผมก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ และในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเซต skill combo ตัวละครอย่างเนโร่นะครับได้ข่าวว่าตอนนี้นะครับมัน buff มาใหม่นะครับล็อกเป้าศัตรูนะครับบอกได้คำเดียวนะครับว่าโคตรโหดโคตรโกงนะครับไต่ rank โคตรดีนะครับที่หนึ่งรัวๆแน่นอนนะครับก่อนอื่นนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะครับคุณผู้ชมมาก่อนที่จะไปดูในเกมเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูเซต skill ตัวละครที่จะเอามา combo กับเนโร่นะก็จะเป็นเซตนี้เลยนะตัวแรกที่ผมจะใช้นะครับก็จะเป็นตัวของโจเซฟนะครับตัวนี้นะครับ skill ก่อกวนจะไม่มีผลนะครับไม่ว่าจะเป็น skill บง skill ใบนะครับก็โจเซฟจะป้องกันได้หมดเลยนะครับเอามา combo กับเนโร่นะเออตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของอ่าตัวนี้นะครับแอนดูนะครับสำหรับตัวของแอนดูเนี่ยมันจะทำให้อ่าเกราะเราถึกขึ้นนะครับหรือว่าลดการสูญเสียเกราะลงนะตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของลูกูเอต้านะครับสำหรับลูกูเอต้าเนี่ยมันก็จะเป็นตัวละครที่ผมเล่นบ่อยนะก็คือเพิ่มโล่นะครับเมื่อเราสังหารศัตรูหนึ่งคนนะสูงสุดก็คือสี่สิบห้า สี่สิบห้าหน่วยนะโล่และตัวสุดท้ายก็จะเป็นเนโร่ตัวนี้เลยนะครับมัน buff มาใหม่นะครับก็คืออ่าตุ๊กตานะครับสามารถพุ่งผ่านทะลุได้ทุกอย่างนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าไงมันมีหลายอย่างนะคุณผู้ชมวันนี้ก็ลองดูเอานะครับก็ถือว่าโกงอยู่นะตัวนี้เวลาเราปาไปโดนศัตรูเนี่ยศัตรูก็จะโดนเขาเรียกว่าโดนความเสียหายด้วยนะครับบอกได้คำเดียวนะครับว่าโคตรโกงนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Free Fire ราคาถูกต้องร้านนี้เลยขั้นเทพบริการเติมเกม Free Fire ราคาถูกเติมไวและยังมีเกมอื่นๆอีกเพียบใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะและในวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเซต skill combo เนโร่นะครับได้ข่าวว่า buff มาใหม่ครับโคตรโกงเลยนะครับเห็นใน สี่ วี สี่ นี่คือคนเล่นโคตรเยอะนะมาโดดมาที่เขตบีมาสกินะครับแล้วเราก็จะมาฟาร์มหาปืนกันก่อนนะครับโอ้โหแล้วได้ปืนอะไรครับเนี่ย snipe แล้วผมเล่นไม่เป็นเดี๋ยวเราต้องหาปืนดีๆก่อนตอนนี้โอ้โหเราเราเราซื้อเป็นแมลงหวี่ก่อนเลยนี่เอาไว้ค้นหาศัตรูระยะใกล้ๆครับเปลี่ยนปืนก่อนนะครับ Kingfisher ก็ยังดีนะคุณดูโอเคตอนนี้เราได้ Kingfisher มาแล้วแล้วก็ปล่อยแมลงวันไปเฮ้ยเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้าแบบนี้โคตรเจ็บเจ็บกระบ้าแล้วอันนี้ damage หรืออะไรครับเนี่ย Kingfisher เราโหเราต้องเปลี่ยนนี่โอ้โหคุณดู เอ เอ็น เก้าสิบสี่ นะครับนี่แล้วก็เปลี่ยนเป็นอ่าโทก้อนนะเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาเล่นเป็นโทก้อนแล้วกันเพราะว่าเราเล่นซองใหม่มาเยอะแล้วโอเค เอ เอ็น เก้าสิบสี่ เนี่ยก็คือเป็นปืนที่ผมอ่าเพิ่งอัพเลเวลตันมานะครับก็คือเลเวลเจ็ดนะครับเป็นปืน level up นะเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนจะมีคนยิงผมว่าไอ้น้องใจเย็นโอ้โหแล้วคือที่แรกผมโดดมาคือมันไม่มีคนนะแต่ตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่าคนโคตรเยอะนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราต้องหามุมเล่นก่อนเฮ้ยนี่ไงหัวแตกโอ้โหเม็ดเดียวเม็ดเดียวกลับล็อบบี้เลยนะครับคุณผู้ชมไอตัวนี้เพื่อนมันน่าจะตุยไปแล้วนะครับโอเคแล้วเหมือนจะมีคนอยู่ข้างบนแบบนี้ยังไงต่อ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  ยังไงเอาเนโร่ไปดิสวยเรียบร้อยล่วงโอ้โหเนโร่แบบว่าพุ่งโคตรไกลเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ล็อกเป้าศัตรูนะครับถ้าใครอยู่ใกล้ๆนี่คือมันจะล็อกเป้าเลยนะโคตรโหดยังไงแล้วมันจะมีคนอีกนะโอ้โหเมืองนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเดือดเลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวเราจะซื้อกงซื้อเกาะนะครับอือหือข้างหน้าก็มีคนนะ
Double kill.
เอาเอาน้องแบบนี้แบบนี้ล่วงนะโอ้โห เอ เอ็น เก้าสิบสี่ก็มาดิครับวูบวูบเออ สวยแล้วพันยาก่อนนะครับโอเคเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหปืนอะไรครับเนี่ยโคตรแรงเฮ้ยใครยิงผมวะอ้าวผมเจอแล้วเหมือนจะมีคนอยู่บนเขานะครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ต้องแบบว่าค่อยๆยิงนะครับเพราะว่าเรามีหมวกเลเวลหนึ่งนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราต้องซื้อหมวกแล้วตอนนี้โอเคเราจะซื้อหมวก แต่เราไม่ซื้อ เดี๋ยวเราซื้อเป็น scope ก่อนแล้วกันเพราะว่าหมวกเดี๋ยวเราค่อยไปหาแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเราจะซื้อเป็น scope สี่นะครับเอามา combo กับ เอ เอ็น เก้าสิบสี่ นะครับแล้วก็จะซื้อนี่เลยนะครับเป็นคาถาพรมแดนไร้ขอบเขตเฮ้ยไร้เขตนะครับบอกได้คำเดียวว่าคาถานี้ยังโกงอยู่นะครับแล้วเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้าแบบนี้ปล่อยเนโร่ไปยังไงแบบนี้ล็อกเป้าอ้าวสวยจังหวะนี้เนโร่ล็อกตั้ง ice wall ไม่ได้แบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับบอกได้คำเดียวนะครับว่าโคตรโกงนะครับสำหรับ skill ตัวละครอย่างเนโร่นะครับใครชอบเล่นบ้างนะครับสำหรับตัวนี้ก็คอมเมนต์กันมาบอกใต้คลิปได้นะครับเออ
Quadra kill.
ก็ฝากทุกคนนะครับคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะอ่าแบบว่าให้พี่อ่าลองเล่น skill อะไรก็คอมเมนต์กันมาบอกใต้คลิปได้นะครับคุณผู้ชมมาโอ้โหแล้วดูดิตอนนี้เรียกได้ว่าคนยุบแบบว่าโคตรไวนะครับคนเหลือประมาณสิบหกคนนะครับแสดงว่าเกมนี้ bot ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่คนน่าจะเยอะกว่านะครับที่มันยุบไปเนี่ยจะเป็น bot นะครับคุณผู้ชม ที่เหลือสิบสี่คนนี่ผมว่าน่าจะเป็นคนหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีฝีมือระดับหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะตึงนะโอเคแล้วก็ต้องฟาร์มคงฟาร์มของให้พร้อมนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็มีของค่อนข้างที่จะโอเคแล้วมีทั้งเกาะเลเวลสามแล้วก็มีหมวกเลเวลสามนะครับ เอ เอ็น เก้าสิบสี่ ผมก็พร้อมนะครับซึ่งในเกมนี้เนี่ยผมอัดก่อนที่ผมจะไปอัพปืนเลเวลเจ็ดนะครับตอนนี้ เอ เอ็น เก้าสิบสี่ ผมอยู่ที่เลเวลหกนะดู skin นี่ <laughs> สีม่วงอร่ามเลยทีเดียวเชียวนะครับเออผมอัดก่อนนะโอเคเดี๋ยวเราจะลงไปที่เมืองฟ้านะครับก็จะเป็นเมืองคาโตลิสติวานะครับไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่านะครับในเมืองข้างหน้าแบบนี้เฮ้ยแล้วเหมือนจะมีคนแบบนี้ยังไงอ้าวเจ็บปล่อยเนโร่ไปหนึ่งที แบบนี้ยังไงตั้ง ice wall ไม่ได้นะน้องโอเคล็อกเป้าแบบนี้สวยยังไงอ่ะอื่นอื่นอื่นเจาะ ice wall เรียบร้อย โดน skill เนโร่ผมเผาจนตุย
Dominating.
<laughs> ก็ถือว่าโกงอยู่นะดอกละแปดดอกละแปดนะครับก็เผาศัตรูไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ skill นี้นะครับลองไปเล่นกันดูได้นะครับคนดูปรับมาใหม่โคตรโกงทะลุทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า โอเค ตอนนี้เราก็ยังมีคาถาพรมแดนไร้เขตนะครับ คือถ้าเราใกล้จะตายเนี่ย เราสามารถใช้คาถานี้ได้นะครับ ก็คือสมมุติเราเลือดเหลือหนึ่งเนี่ย ใช้คาถาไปก็อาจจะเต็มร้อย อย่างเช่นแบบนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวปาไอวอล
領域展
มับนี้มา
無料空所。
จังหวะนี้เรามาหนึ่งหนึ่งกันในนี้กันเลยดีกว่าวะคุณผู้ชม ยังไงจังหวะนี้เอาโทก้อนต่อไปก่อน สองสามเมตร ต่อด้วย เอ เอ็น เก้าสิบสี่ เลเวลหก ยังไง ปาดขวาหลอก ปาดขวาหลอก ปาดซ้ายจริง นี่ล่วง โอเค เจอโทก้อนผมอัดรัวๆนะ มาตอนนี้ เฮ้ย ใครวะเนี่ย มาจากไหนละน้อง มาจากไหน โอ้โห ไอตัวนี้มันเอาค้อนไล่หวดผมเลยว่ะคุณผู้ชม แบบนี้ แบบนี้ล่วง โอ้โห ผมเกือบตายนะ โอ้โห เมื่อกี้มาจาก ผมเพิ่งวาร์ปมาจากพรมแดนไร้เขตนะครับ มาเจอไอ้นี่เฉย <laughs> แม่งดักรอ รอแบบรอฟาดหัวผมเลยนะเมื่อกี้ เรามีไหวพริบค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็เลยรอดได้นะครับ โอเค เราก็จะใช้ buff boost ทีมนะครับ สำหรับ buff boost ทีมเนี่ยผมก็จะเอาเลือกเป็นอ่าเกาะถึกนะ ก็จะเป็นมันมีหลายอย่างนะครับให้เราเลือกนะครับ ผมก็กดมา สองหนึ่ง นะครับผู้ชมในเกมนี้ เราก็จะเลือกความถึกนิดหน่อยนะครับ เออ แล้วตอนนี้ก็คือคนเหลือประมาณ เก้า คนแล้วนะครับ เรียกได้ว่าคนยุบแบบว่าโคตรไวนะ ผมได้มาประมาณ เจ็ด คิวนะครับ ซึ่ง เจ็ด คิวที่ผมเอามาเนี่ย มีแต่คนนะครับคุณผู้ชม เออ มันไม่ใช่บอทนะครับ มีแต่คนทางนั้นเลยนะ โอเค โอ้โห แล้วดูดิ ตอนนี้คนเพิ่มมาเมื่อกี้ เก้า ตอนนี้มา สิบเอ็ด แล้ว โอ้โห เพิ่มโคตรไวนะ โอเค แล้วเราจะซื้อเป็นตาร่าค่าหัวนะครับ แล้วก็กล่องเสริมกรงเสริมเกราะนี่คือเราต้องมีให้พร้อมนะครับคุณผู้ชมมา เราจะไปล่าตัวข้างบนดีกว่า เฮ้ย เหมือนเราจะไม่ต้องล่าแล้วว่ะ เหมือนจะมีของดีมาให้เราถึงที่ คุณทุกคนเห็นอะไรไหมครับ AirDrop สีส้มๆ นั่นมันคือ AirDrop พิเศษ เออ ใครที่ได้ครอบครองเนี่ยเรียกได้ว่ามีโอกาสที่หนึ่งสูงนะครับ เพราะว่ามันจะมีเกาะเลเวลสี่และก็หมวกอีกานะครับ บอกได้คำเดียวว่าโคตรถึกโคตรโกงนะเซตนี้ บวกกับเซต skill ถึกของพี่ไปเนี่ยเรียกได้ว่าเลือดนี่ค่อนข้างที่จะเยอะ เกาะค่อนข้างที่จะหนานะครับ เออ วัดได้หมดอะทั้งตี้อะ <laughs> โหดเกินนะ โอเค เดี๋ยวเราจะรอ AirDrop ลงมานะครับ แล้วเราก็จะยืน AirDrop ไปแบบฟรีๆนะครับ คุณผู้ชมนี่เราจะเอาเกาะนะ ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อ่าเพิ่งดูช่องนี้เป็นครั้งแรกไม่ใช่ดิก็คือใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องพี่เป็นครั้งแรกเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอหนึ่งร้อยไลค์นะครับนะคุณผู้ชมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่คอยกดไลค์ให้พี่นะครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ยขอไปห้าสิบไลค์ได้มาถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าไลค์นะครับ เออ ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ มา โอเค ตอนนี้เราได้เกาะแล้ว แล้วเราก็จะได้หมวกแล้วนะครับ ก็คือผมเปิดตาล่าไปนะครับ เหมือนจะมีคนอยู่ข้างบนนะครับ บนเนินเขา แต่ตอนนี้ก็คือเรามีตัวของ skill ค่อนข้างที่จะพร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill เนโร่นะครับ แล้วก็จะเป็น skill อ่าพรมแดนไร้เขตนะครับ เป็นอ่าไสยเวทของเราเว้ย ข้างหลังมีคนไอ้น้อง จังหวะนี้เอาคัดเอานี่ไปก่อนเอา skill เนโร่พี่ไปก่อนเอาอย่างนี้โดนจับโดนจับเอาเผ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 าเรียบร้อยแบบนี้ล่วงหลังเข้าแบบนี้ยังไงเอาผมได้ไล่เขตไปโอ้โหมา
領域展無料空所。
เมื่อกี้เกือบวูบยังไงไอตัวนี้ เจาะเจาะเอ้ยมันเข้ามาใกล้ไหวตัวนี้มันน่าจะเหลี่ยมนะมาดิน้องมาแปะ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 โอเค ล่วงไปหนึ่ง
Killing spree!
เจอโทก้อนพี่ไปใครจะไหวนะโอเคโอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้เราได้มาถึงเก้าคิวแล้วนะครับผู้ชมตอนนี้ก็คงเหลือประมาณเจ็ดคนนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูศพเมื่อกี้ดีกว่าว่ามันมีของดีอะไรให้เราได้ฟาร์มบ้างนะครับโอ้โห เจอ skill เนโร่ผมล็อกเป้าไปเมื่อกี้คือมีอึนน่ะตั้ง ice wall ไม่ได้นะครับก็คือที่ผมเอาตัวของ โจเซฟมาเพราะว่าไอตัวของเนโร่เนี่ยเวลาเราใช้ใกล้ตัวนะครับมันจะทำให้เรามันจะใบ้เราด้วยนะครับเออคุณผู้ชมคือถ้าเราไม่ได้เอาโจเซฟมาเนี่ยมันจะทำให้เราติดสถานะใบ้ด้วยนะครับเราก็จะตั้ง ice wall ไม่ได้เหมือนกันนะผมก็เลยเอามาเผื่อเราเอาไปเข้าไปชาร์จนะครับก็จะเป็นข้อดีของโจเซฟนะโอเคตอนนี้เราก็จะฟาร์มศพนี้โอ้โหเรียกได้ว่ากล่องนี้ค่อนข้างที่จะฟูนะดูดิของอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหจะเป็นกล่องเสริมเกราะก็มีนะครับดูดิโคตรเยอะโหแล้วตือตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะหาคนได้จากที่ไหนนะครับวงโคตรกว้างนะคุณผู้ชม airdrop ตรงนี้ก็คือแบบโคตรเยอะ โอ้โหมีอะไรวะเนี่ยรอยนัดไม่เอา เฮ้ยใครขับรถมาเอาขับรถมาใกล้ๆแบบนี้มา
領域展
มาหนึ่งหนึ่งกันดีกว่าน้องโอ้โหขับรถมาแบบนี้เอายืนยืนแบบนี้เอาเจ็บเจ็บยังไงยังไงเจาะ
無料空所。
ice wall นะครับแบบนี้เจาะ ice wall นะเอ้ยใจเย็นน้องใจเย็นน้องใจเย็นน้องเรียบร้อยล่วงโอ้โหผมก็เสียวเหมือนกันเกือบล่วงเมื่อกี้โอเค โอ้โหออกมาจากคาถาผมได้ไรเขตคนเหลือประมาณหกคนนะตอนนี้คือถ้าไม่รวมผมก็คืออยู่ประมาณห้าคนแล้วก็ได้มาถึงสิบคิวแล้วตอนนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะโอ้ my god ค่อนข้างที่จะโกงทีเดียวไม่ใช่ดิค่อนข้างที่จะเป็นบอสแมปนะครับก็คือผมมีทั้งเกาะมีพร้อมหมดทุกอย่างพร้อมบวกตอนนี้คือลุมได้เลยไม่ใช่ผู้เต้นอยากเล่นนะเออ เหมือนเมื่อกี้มันจะมีคนขับรถมาด้วยกันไม่ไม่รู้ว่าผมตาฝาดหรือเปล่านะครับเหมือนมันจะนั่งซ้อนรถกระบะมาด้วยกันสองคน มันหายไปไหนแล้วเออเมื่อกี้ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมใช่ไม่ใช่ก็คอมเมนต์ก็บอกใต้คลิปได้นะเมื่อกี้ผมตาฝาดหรือเปล่า <laughs> มาโอ้โหตอนนี้เหมือนจะได้ยินอะไรแวบๆเสียงเท้าอยู่แถวนี้ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยข้างหลังมีคนแบบนี้เอาเนโร่ไปก่อนมาดิเดี๋ยวเราเข้าไปปุ๊บแล้วเราก็ตั้ง ice wall นะครับนี่มันสามารถตั้ง ice wall ได้ครับก่อนเราจะโดนใบยังไงแบบนี้มาดิแบบนี้ยังไงน้องล่วงโอเค เองรู้จักเนโร่ของพี่ไหมโอเคเรียกได้ว่าตอนนี้เราได้มาถึงสิบเอ็ดคิวเลยนะครับคุณผู้ชมก็คือวงใกล้เล็กลงเล็กลงแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าคนมันหายไปไหนกันหมดครับเนี่ย เออ เหมือนจะมีคนขับรถมาแถวนี้นะ เมื่อกี้เหมือนผมจะได้ยินเสียงรถนะครับ แต่เราก็ต้อง safe safe เพราะว่าหาคนไม่เจอ <laughs> เดี๋ยวมันจะดักยิงหัวเราได้นะครับ กระบะน่าจะติดอะไรสักอย่าง ข้างหน้ามีคนหรือเปล่าเมืองนี้ เฮ้ย ข้างหน้ามีคนแบบนี้ แบบนี้ปล่อย โอ้โห วาร์ปไม่โดน โอ้โห เมื่อกี้ผมจะเรียกมันหนึ่งหนึ่งอยู่แล้ว มัน มัน มันหลุด หลุดเขตไปนะครับคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นน้อง ข้างหน้า ข้างล่างมีคนหรือเปล่า ตอนนี้คือคนยุบแบบว่าโคตรไวนะ เหลือน้อยมาก เฮ้ย ข้างหลังมียิง โดนยิง สวัสดีครับพ่อหนุ่ม สวัสดีครับ โอ้ย เจ็บนะน่ะ เจ็บนะน่ะ โอเค เราต้องใจเย็นนะครับ เราก็ต้องพันยงพันยากันก่อน ไม่ต้องรีบเล่นนะครับ เพราะว่าข้างหลังเราก็มีคนแบบนี้ร่วง โดนหัวไปเม็ดเดียว เรียบร้อย หวานเจี๊ยบ ไอตัวข้างบนเนี่ย เราต้องใช้เป็นคาถาแล้วล่ะคุณผู้ชม <laughs> ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนครับ เมื่อกี้เหมือนเห็นอยู่แถวนี้นะครับ เฮ้ย ข้างหน้ามีการยิงกันหรือเปล่า มีไอวอลนะ เราจะเข้าไปเล่นเลย เฮ้ย อ้าว สวัสดีครับพ่อหนุ่ม นี่ เอานี่ไป อืม ไม่โดน ไม่โดน นี่ ไม่โดนก็ล่วงได้ โอ้โห เมื่อกี้คือผิดพลาดทางเทคนิคไปหน่อย เฮ้ย แล้วใครดูผมครับเนี่ย หนึ่งคน อ้าว ออกไปแล้ว พูดไม่ได้เลย ออกไป มา เหลือสองคนสุดท้ายนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตี้เดียวกันหรือเปล่านะครับ คุณผู้ชม เราก็ต้องแบบว่า safe safe หน่อย เกมนี้เราจะต้องที่หนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ เกมนี้เราจะคว้าที่หนึ่งมาด้วยกัน เฮ้ย ข้างหลัง โอ้ย มีคนว่ะ มันเล่นปืนอะไรวะ ยิงโคตรแรงอ่ะ ดูดิคุณผู้ชม เฮ้ย หลังเข้า โอ้โห หน้ามา หลังเข้า โอ้โห แล้วเจาะ ice wall โคตรเร็ว ปืนอะไรครับเนี่ย โอ้ย มันเอา skill เจาะ ice wall มาด้วยนะครับ จังหวะนี้เราต้องหนีก่อน หืม ใจเย็นน้องสาว ใจเย็น โอ้โห พี่ได้พันยงพันยากันบ้าง เออ ไม่มีโอกาสให้ผมได้พันยาเลยนะครับ ก็คือแม่งเจาะ ice wall โคตรเร็ว ข้างล่างมีคนหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนนะครับ เมื่อกี้เหมือนจะมีคนตอดผมอยู่ข้างหลังนะครับ แต่ตอนนี้คือเราต้องเจอกับไอตัวข้างหน้าก่อนนะครับ ตอนนี้คือเรามีคาถาพรมแดนไร้เขตอยู่นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเรียกเลยนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆ เอ้ย ข้างหน้ามีคน อ้า มาเลยแบบนี้ไม่ต้องพูดเยอะ มา เรามาเจอกันดีกว่า ยังไงจังหวะนี้ เอ เอ็น เก้าสิบสี่ อ่ะโดนหัวแบบนี้ก็เรียบร้อย ล่วง ไม่ต้องพูดเยอะ โอเค โอ้โห เรียกได้ว่าตอนนี้ผมจัดไปถึง สิบสี่ คิวแล้วนะครับ คุณผู้ชม เหลือตัวสุดท้ายนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ ไหนดูดิของดีหรือเปล่า โอ้โห ของไม่ค่อยจะมีอะไรนะครับ เพราะว่ามัน late game แล้ว เอ้ย เอ้า เสียชีวิตเฉย โอ้โห แบบนี้ก็ booyah นะครับ คุณผู้ชม เราได้ที่หนึ่งมาแบบชิวๆนะครับ ไม่ต้องสังหารใคร <laughs> เรียกได้ว่าเซต skill นี้ก็ค่อนข้างที่จะโกงอยู่นะครับ ลองไปเล่นกันดูได้นะครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวทุกคนลาไปก่อน เจอคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ